สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ โครงการโคกหนองนาฉบับทำมือตอนที่ 3 ก็กลับมาอัปเดตข้อมูลความคืบหน้าให้กับทุกๆท่านได้ ทราบอีกเช่นเคยนะครับ ในตอนที่ 3 นี้จะนำเสนอความคืบหน้าต่อจากตอนก่อนนะครับ แม้ว่าเวลาอาจจะห่างกันไม่มากนัก แต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงในโครงการเพิ่มขึ้นอีก เช่นการเตรียมบ่อหรือ การขุดคลองไส้ไก่รองรับการปูผ้าพลาสติก และการสร้างโรงเรือนสำหรับการเลี้ยงหอยเลี้ยงปูนาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับวันนี้จะนำชมโครงการโคกหนองนาฉบับทำด้วยมือล้วนๆให้ชมกันนะครับ โครงการโคกหนองนาที่ทำด้วยมือ ไม่มีเครื่องจักรช่วยทุ่นแรง ใช้เพียงสองมือเปล่าๆ ขุดพื้นดินให้เป็นหลุมบ่อ และนำพลาสติกมาช่วยเก็บกักน้ำเพื่อใช้ภายในสวน ปลูกพืชผักสวนครัวแทบทุกชนิดไว้รับประทาน อันจะเป็นการหลีกเลี่ยงสารเคมี และที่สำคัญทราบว่า พืชผักในปัจจุบันราคาแพงกว่าข้าวเปลือกเสียอีก จำเป็นจริงๆครับที่ต้องปลูกเอง กินเอง ไม่ต้องซื้อหาจากตลาด นอกจากพืชผักสวนครัวแล้ว ในบ่อเรายังเลี้ยงปลา เลี้ยงหอยควบคู่กันไปด้วย อีกทั้งในสวนก็ยังมีไก่พื้นบ้าน เลี้ยงไว้เพื่อประกอบอาหารอีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการหลีกเลี่ยงการจับจ่ายซื้อของในตลาดสด อันอาจนำพาเชื้อโรค โควิด -19 มาสู่ครอบครัวอีกด้วยนะครับ โคกหนองนาของเรา ทำวันละเล็กละน้อย ค่อยๆทำไปแบบไม่เร่งรีบ ว่างจากงานหลักเราก็มาขุดดินทำบ่อ ออกกำลังกายอีกทาง ปลูกต้นไม้ ปลูกพริกมะเขือ ปลูกแตง ข้าวโพด ต้นหอม ผักบุ้งผักกาด และผักอื่นๆที่จำเป็น แล้วเราก็จะเห็นผลงานที่เราทำขึ้น มันล้วนให้ความสุขความบันเทิงใจกับเรานะครับ การขุดคลองไส้ไก่ของเรา ก็ไม่ขุดให้ลึกมากนัก เพราะจุดประสงค์ก็เพียงเพื่อเก็บกักน้ำไว้หล่อเลี้ยงต้นพืชที่เราปลูกไว้ ถ้าคิดจะปล่อย หอยปูปลา ลงเลี้ยง ก็คงพอได้ พื้นที่ที่ยังคงว่างอยู่ เราก็จะนำพืช ผักผลไม้ต่างๆมาปลูกเพิ่มเติมเข้าไป ซึ่งโครงการโคกหนองนา ไม่ใช่โครงการที่ทำให้เสร็จภายในวันเดียว แต่จะเป็นโครงการที่ทำอย่างต่อเนื่อง เราได้ปลูกพืชบางชนิดลงไป เช่นต้นพะยุง ต้นกล้วยก็โตแล้ว นี่ก็เป็นต้นพะยุงที่ปลูกไว้ก่อนหน้า อายุราวสัก2 ปีแล้ว ผลไม้เราก็จะมีพวกชมพู่ มะไฟ และพืชมะม่วง และพืชอื่นๆ แต่ตอนนี้ เราจะทำคลองไส้ไก่ให้เสร็จก่อน เพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้ใช้ ในสวน ส่วน ผลไม้ ที่ จำเป็นเช่นทุเรียนเงาะ ก็จะนำเข้ามาในโครงการในโอกาสต่อไป เราจะเห็นว่า ผักที่จำเป็นในครอบครัวซึ่งปลูกไว้ ก็จะมีพวก ต้นหอม พวกผักกวางตุ้ง ผักกาดผักชี คะน้า อย่างท่านจะเห็น ผ้าตะข่ายสี ฟ้า โคมไว้คือ เป็นพืชที่เราปลูกใหม่ บ่อน้ำเก็บกักน้ำซึ่งถูกปล่อยลงมาจาก กระชังบกสำหรับเลี้ยงหอยและปูก็จะนำมารดต้นไม้ รดต้นหอมเหล่านี้ครับ ทุกพื้นที่ในโคกหนองนา จะมีต้นไม้ ต่างๆซึ่งจะถูกนำเข้ามาเก็บ มาปลูกไว้ในพื้นที่ เรามี ฟักทอง ถั่วพลูซึ่งปลูกไว้ ข้างๆ เสาแสลนที่บังร่มเงาให้กับบ่อ นี่ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่ อนุบาลหอยเชอรี่ สีทอง ซึ่งยัง อยู่ในช่วงวัยเด็ก เรียกว่าอาจจะเป็นวัยอนุบาล ถัดมาก็จะเป็นวัยระดับประถมมัธยม บริเวณนี้ก็จะเป็น ล้วนเป็นกระชังบกซึ่งทำขึ้น ก็ทำด้วยมือไม่จำเป็นต้องหาซื้อนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ตัวนี้ก็จะเป็นเชอรี่สีทองขนาดกลาง รุ่นประมาณเหรียญ5เหรียญ10กำลัง เรียกว่า กำลังจะเป็นรุ่นวัยสาว เชอรี่สีทองอยู่ในช่วงที่ กำลัง เพาะขยายพันธุ์ ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปูนาน้ำใส เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ ซึ่งบ่อนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก60 คู่ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเราจะไม่ค่อยเห็นเป็นหน้าหนาวโทษทีครับ เป็นหน้าหนาว เขาก็ซุกอยู่ตามกระเบื้อง ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เชอรี่สีทอง ซึ่งมีอยู่ในบ่อนี้ก็ประมาณ400 ตัว เราก็อาศัยเก็บไข่แล้วก็เพาะขยายพันธุ์ ซึ่งเรายังมีไข่และมีรุ่นเพาะใหม่ๆ ซึ่งอยู่ในกระชังที่เห็นเรียงกันอยู่นะครับ นี่ก็เป็นไข่ของเชอรี่สีทอง วันนี้รู้สึกเขาจะไข่น้อย ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อ หอยนา หรือหอยขี้กระต่ายนะครับ อย่างเล็กๆเล็กกว่านิ้วก้อยนะครับมองไม่ค่อยเห็น ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็น รุ่นเล็ก นะครับของ เชอรี่สีทอง เรากำลังอนุบาล ส่วนบ่อถัดไปก็จะเป็นบ่อหอยปลัง หอยปังนะครับโทษที หอยปัง ตัวก็ประมาณสักขนาดนิ้วก้อย ทั้งหมดนี้ก็ประกอบ อยู่ในโครงการโคกหนองนาฉบับทำมือ ทุกพื้นที่จะไม่ให้ว่างเลยนะครับ แม้กระทั่งเสาสแลนก็เราก็ปลูกบวบเข้าไปปลูกผักปลัง เพื่ออะไรเพื่อ ใช้ในการประกอบอาหารและนำ ใบนำยอด ให้เอามาเลี้ยงหอย เอามาเลี้ยงหอยได้นะครับหอยก็กินดีนะครับ ก็อย่างที่ กล่าวมาแล้วนะครับว่าโครงการโคกหนองนา ฉบับทำมือของผมนี้ ไม่ต้องเร่งรีบ เราว่างจากภารกิจ หลัก เราก็มาทำทุกวัน วันละนิดละหน่อยเอาแค่เหงื่อออก เราก็ได้ พละกำลัง นี่เป็นคลองไส้ไก่ที่ขุดเชื่อมต่อกันความยาวประมาณบ่อละ 10 เมตร อยู่รอบแนวเขตของผม มีจำนวน 4 บ่อ บ่อแรกที่ทำก็เลี้ยงปลาดุก ซึ่งตอนนี้ก็จับมาประกอบอาหารได้แล้ว ส่วน 3 บ่อที่ท่านเห็นนี้ กำลังจะปูผ้าพลาสติก ถ้าปูผ้าพลาสติกเสร็จ ก็จะนำเสนอในตอน ที่ 4 ตอนต่อไป ครับท่านผู้ชมครับ โครงการโคกหนองนาฉบับทำมือ เหมาะกับครอบครัวที่มีพื้นที่น้อยๆหน้าบ้านหรือหลังบ้าน ทำเพื่อพึ่งพาตนเองแบบ พอเพียง ไม่ต้องนึกไกลไปถึงการค้าการขาย ขอเพียงเรามีอยู่มีกินแค่นั้นก็พอนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชม พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ